ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน โลกธาตุนี้เต็มไปด้วยจิตวิญญาณ เมื่อนรกแตกแล้ว สิ่งที่โยมทำกรรมอะไรไว้ มีเวรพยาบาทกับใครผู้ใดไว้ เขาก็จะตามมาทวงหนี้ ขอให้โยมมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เป็นสรณะเอาบุญกุศลหล่อเลี้ยงลมหายใจ ไม่งั้นโยมจะไม่มีโอกาสที่จะหายใจ จำคำฉันไว้นะ มันมีอยู่ว่าทำไมวิบากกรรม เจ้ากรรมนายเวร สัตว์นรก ความอาฆาตแค้นชิงชัง ถึงตามมาหาโยมได้ ว่าบ้านโยมอยู่ตรงนั้นตรงนี้ หมู่บ้านตำบลนั้นตำบลนี้ เลขที่เท่านั้นเลขที่เท่านี้เป็นญาติพี่น้องไอ้คนนั้นไอ้คนนี้ แล้วตามมาดักถูก เคยรู้ไหม ว่ามันรู้ได้อย่างไร มันไปดูทะเบียนราษฎร์โยมหรือเปล่า โยมรู้ไหม ถ้าโยมไม่รู้ต้องรู้ไว้ในตอนนี้ เพราะต่อไปนรกมันจะแตก เมื่อนรกแตกแล้วตอนนี้ สิ่งที่โยมทำกรรมอะไรไว้ มีเวรพยาบาทกับใครผู้ใดไว้ เขาจะตามมาหาทวงหนี้ของโยมโยมไม่เชื่อหรอก ฉันรู้ เมื่อโยมยังไม่เจอก็เลยไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็มัดจำไปก่อน ก็ไม่มีใครว่านะ คำว่ามัดจำก็หมายถึงว่า สร้างบุญสร้างกุศลไว้ อย่าได้ประมาท อย่างน้อยก็ให้มีทาน คือการสละจากความตระหนี่ทีเหนียว อ้าว ไม่มีเงินมีทอง ก็เอากายเป็นทานได้ทานไม่ได้บอกว่าต้องให้เงินสิ่งของอย่างเดียวนะ แรงกายก็เป็นทานได้ ให้กำลังใจก็เป็นทานทั้งนั้น สิ่งใดที่ให้ด้วยใจแล้ว มันไม่มีความเสียดายแล้ว ทำด้วยจิตใจที่ตั้งศรัทธาแล้ว เขาเรียกว่าเป็นทาน รู้จักธรรมทานไหม ให้ธรรมแก่ผู้ใด ให้กำลังใจเขาเรียกว่าเป็นธรรมทานอย่างหนึ่ง มันไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองอย่างเดียวแต่บางคนน่ะชอบเสียเงินเพราะไม่มีเวลา เวลามีไม่เท่าเงินทองใช่ไหม นั้นควรจะสร้างคุณงามความดี มันสร้างได้ตลอดเวลา เพราะความดีก็คือบุญอย่างหนึ่ง สำเร็จด้วยการให้ทาน สำเร็จด้วยการรักษาศีล สำเร็จด้วยการภาวนาจิต เมื่อเราเข้าถึงศีลหรือทานได้บ่อยๆ มันจะเข้าถึงศีล เข้าถึงความเมตตา เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าไอ้เจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณอาฆาตมาตร้ายพยาบาทนั้นจะตามมาหาโยมเจอได้เพราะอะไร เขาบอกว่าไอ้พวกเวรกรรมดวงวาสนาดวงตกหรือวิบากกรรมทั้งหลายที่โยมประสบเจอหรือทุกข์หรือเคราะห์ภัยฉันถึงบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรไอ้ตัวนั้นมันอยู่ตรงไหน หน้าตาเป็นยังไงเราก็บอกไม่ได้ พอบอกว่ามีทุกข์เหลือเกินโอเวรกรรมไอ้คนนี้ไม่รู้ไปสร้างอะไรมาไม่รู้เจ้ากรรมนายเวรหน้าตามันเป็นยังไง ใช่ไหม นั่นก็บอกว่าไอ้มนุษย์ที่มันยังมีความอาฆาตพยาบาทคิดชั่วกันอยู่น่ะไอ้ความคิดนั่นแหละโยมคิดชั่วน่ะไอ้พวกสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนั้นมันจะดึงดูดเข้ามาหา แต่เมื่อโยมดับความคิดได้ในขณะนั้นลักษณะเหมือนว่าโยมภาวนาพุทโธน่ะจนจิตโยมนิ่งเป็นเอกคตารมณ์เป็นหนึ่งกับลมหายใจ แม้ผู้ร้ายเขาจะมาทำอะไรโยมเขาจะมองไม่เห็นโยมด้วยซ้ำนั่นก็หมายถึงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นก็เพราะความคิดมันจึงเกิดอุปาทานเกิดกรรม เขาถึงบอกว่าเมื่อมีโอกาสทุกครั้งที่จิตนั้นตั้งมั่นอยู่ในศีลให้โยมนั้นขออโหสิกรรมซะสิ่งนี้จะช่วยบรรเทาในกรรมที่โยมได้เคยสร้างไว้ กรรมในอดีตนั้นลบล้างไม่ได้แต่สามารถทำกรรมดีให้มันมากได้ แล้วกรรมดีนั้นเมื่อมันมากเข้าแล้วมันก็จะเหนือกรรมนั่นเองคือมันทับไว้ถ้ากำลังแห่งกรรมในปัจจุบันมันน้อยกว่าไอ้กรรมในอดีตมันจะดึงดูดลงไป ถ้ามันมีเสมอกันเมื่อไหร่เขาเรียกว่าบุคคลผู้นั้นอยู่อย่างประมาทเพราะอะไรก็ให้ผลเกิดขึ้นได้ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าไม่มีหลักประกันชีวิตเลย ดังนั้นเพราะความคิดความอุปาทานนี้แลจึงทำให้เกิดวิบากกรรมจึงบอกว่าถ้าใครตั้งมั่นอยู่ในศีลแล้วในขณะนั้นถ้าโยมได้ระลึกถึงศีลก็ขออโหสิกรรมขอขมากรรมที่เราได้เคยล่วงเกินในกาย วาจา ใจในกรรมชั่วอันใดก็ตามที่พลาดพลั้งประการใดที่รู้เท่าไม่ถึงการไม่ตั้งใจในอดีตในภพชาติใดชาติหนึ่งก็ตามจนถึงในปัจจุบันนี้ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นประธานในบุญกุศลในครั้งนี้ตั้งจิตอธิษฐานขอบุญกุศลอันนี้น้อมนำให้อดโทษอาฆาตพยาบาททั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มีเวรภัยขออโหสิกรรมกันไป ถ้าโยมทำได้แบบนี้ อย่างน้อยไฟโทสะที่เรามีมันจะน้อยลง เมื่อน้อยลงก็เป็นการปิดทางอบายภูมิ ให้สัตว์นรกที่เราเคยสร้างเวรพยาบาทนั้น เขาก็จองเวรจองกรรมไม่ได้ เพราะอำนาจแห่งพยาบาทนั้นมันมีน้อย สิ่งเหล่านี้แลก็ขอให้โยมได้ตระหนักไว้ การระลึกถึงความตายอยู่บ่อยๆ จะทำให้เรามีสติ ไม่ว่าเราจะหดหู่เศร้าหมองขาดกำลังใจอย่างไร เมื่อเราระลึกถึงความตายแล้ว ไอ้โลภ โกรธ หลงนี้มันจะบรรเทาลงทันที เป็นธรรมชาติของมัน มันเป็นของแก้กันได้ดี เมื่อเราไม่ได้ตายด้วยโรคที่มันเป็นอยู่ในขณะนี้ก็ดี เดี๋ยวสักวันหนึ่ง เราก็ต้องตาย นั้นก็จะเห็นโทษในโลกนี้ในสังคมนี้ มันพึ่งพาอะไรไม่ได้อีก ควรเอาพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งพา เป็นสารณะ เอาบุญกุศลนี้หล่อเลี้ยงลมหายใจเสีย ไม่งั้นโยมจะไม่มีโอกาสที่จะหายใจ จำคำฉันไว้ แล้วที่โยมเห็นนี้มันไม่ใช่ของเล่นแล้ว มันเป็นการมาตัดคร่าชีวิต ฉันถามว่าโยมมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยแค่ไหน ถ้าโยมไม่มั่นคงในพระรัตนตรัย ยังไม่มั่นคงมากพอ เรียกภูมิต้านทานโยมก็ยังมีโอกาสที่จะเสี่ยงอยู่ เพราะความตายของเขานั้น ไร้เสียงไร้กลิ่น ไร้รูปนาม ที่ฉันเคยบอกว่าโรคมันมีวันที่สิ้นสุดก็จริง แต่ที่สิ้นสุดของมัน เมื่อพันนี้มันมา มันก็มีพันอื่นมาอีก เขาบอกว่าในโลกธาตุนี้เต็มไปด้วยจิตวิญญาณทั้งนั้น ดังนั้นถ้าโยมไม่มีภูมิต้านทาน มันก็จะอยู่ยาก ถ้าโยมมีภูมิต้านทาน มันเจริญเมตตาอโหสิกรรมขอขมากรรม เจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ บุญกุศลเหล่านี้มันจะคอยปกป้องคุ้มครองเรา ไม่ให้เรานั้นไปอยู่ในที่เสี่ยง แม้จะเป็นพื้นที่เสี่ยงก็ดี บุญนั้นก็ยังคุ้มครองเราได้ สำหรับพวกมนุษย์ที่มันยังไม่รู้จักรู้ร้อนรู้หนาว ไม่มีสารณะเป็นเครื่องยึด ก็เรียกว่ารอวันตาย เมื่อว่าถึงความเจ็บป่วยเจ็บไข้แล้ว ว่าถึงความตายแล้ว ถึงจะมาพึ่งพาศาสนา มันก็ไม่ทันการแล้ว เข้าใจไหม น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุ กับเพจธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณ เป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ